แต่ขออนุญาตไมยั่งยืนหลายๆคนจับปลาแค่เมื่อไรจับสองปันหรืับที่สองปันจับไปจับเลยเออจับอีกเอาเอาตรงๆ่บบว่าสถานะความยั่งยืนของผมเป็นอยู่เลิกแล้วค่ะเลิกแล้วที่นี้คืองานหรอยังนะเพราะว่าจริงๆหลายคนก็จับปลาทำมานานนะคะก็เออแม่จะเล่าดีเทลคร่าวๆดีกว่าเพราะว่าเออถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นมันก็จะถูก แต่งขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าเท่าที่เท่าที่ฟังหรืออ่านข่าวมาหลายๆวันก็มันมันมันมักจะมีเรื่องไม่จริงเยอะนะคะก็แมทเนี่ยเดินออกมาลองเดินออกมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วแล้วแต่ว่าก็เออมัน การเลิกกันมันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเธอเราไปแล้วนะบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ออกมาได้เลยใช่ไหมคะมันก็มีหลายๆอย่างที่เรายัางมีร่วมกันทําร่วมกันสุนัอ,อหรือว่าร้านไอติมอย่างที่ทุกคนทราบเนี้ยค่ะมันก็มันก็เป็นเหมือนแบบความสัมพันธ์ที่ยงงงัง้ังๆคาๆก้ามๆกึงๆอยู่แล้วก็จนถึงจนถึงรายการแฉที่แมตต้องออกตัวไว้ก่อนเลยว่าที่แมทยังบอกว่าไม่เลิกเพราะว่าคือเหมือน คุณป่าแล้วก็พี่สงการแล้วก็ทางบ้านพี่สงการที่แมทพูดตลอดอันนี้คือเรื่องจริงว่าครอบครัวเตชะนรงรักแล้วก็เอ็นดูแล้วก็ให้ความเมตตาแมทมากๆทีเนี้ยพอการที่เราจะบอกว่าเลิกอ่ะคือแมทว่าทุกคนเข้าใจสถานการณ์ของแมทดีว่าแมทน่าจะต้องโดนหลงอีกรอบแล้วก็คือทุกคนน่ะรักแมทแล้วก็เป็นห่วงแมทเลยแบบว่าเออลองลองลอง,ลองดูก่อนไหม ว่าว่ายังพอไหวไหมหรืออะไรยังไงแล้วก็ทุกคนให้ความเมตตามแมทโดยการออกมาช่วยปกป้องค่ะซึ่งสิ่งที่ปกป้องนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะค่ะแมทก็ยังยืนยันความสัมพันธ์กับพี่พวกว่าเป็นแค่พี่น้องเป็นแค่เพื่อนกันค่ะจุดที่เราบอกว่าไม่ <c oughs> ต้องล้วม่ไหวัน้นจบเลยที่อะไรคือมันเป็นดีเทลเล็กๆน้อยๆอะค่ะดีเทลเล็กๆน้อยๆของคนสองคนที่โอเคพอมาถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต่างพยายาม กันได้พอสมควรแล้วค่ะอย่างคำว่าลองตอนแรกค่ับถ้ามีการคุยทั้งสองฝ่ายว่าเราจะลองแข่งกัน <c oughs> ก็จริงๆเริ่มแรกแมทก็ไม่ทันได้คุยด,ยด้วยด้วยด้วยอาจจะเป็นอารมณ์ของแมทต,ตอนนั้นเลยค่ะหล <c oughs> ังจากนั้นจะจะหลังจากนั้นได้มีการเสียกันกันว่าแบบเออว่าได้จบแมทไม่ค่อยได้คุยกันค่ะ แมทแมทไม่ค่อยได้คุยกันแล้วก็ทุกครั้งที่คุยกันมันจะมันมักจะจบไม่ลงค่ะแสดงว่าหลังที่เราตัดสินใจโดยตรงเพราะยังไม่ได้มีโอกาสถูกที่สำคัญใช่ค่ะแล้วเราก็สรุกโลล็อกถูกที่รำคัญกันใช่ค่ะกระดุกโลล็อกแล้วมันมีมีการยาใจอะไรในเบ้างบ้างก็คุณป๋าไม่ไม่อยากไม่อยาก ไม่อยากให้มันเกิดเรื่องไม่ดีกับแมทคุณป๋าก็พยายามเชื่อค่ะค่ะจุดตอนที่แมทตัดสินใจอะค่ะแมทอาจจะรู้อยู่แล้วว่าแบบถ้าเกิดเลิกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีกระแสเรื่องเกี่ยวกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยกังวลผมอยู่ประมาณั้คือตั้งแต่ตอนที่ตัดสินใจได้จนถึงตอนนี้ค่ะแมทไม่มีอะไรกังวลเลยค่ะแมทรู้สึกแมทโอเคเราเราได้ทำในสิ่งที่ ถือว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นความสุขของเรากับการที่เราเลือกเดินออกมาในวันที่แล้เราต้องใช้เวลาในการรวบรวมสติมานแค่ไหนครวบรวมเยอะมากค่ะรวบรวมเยอะมากอย่างที่บอกคือมันมันไม่ได้เป็นอะไรที่ง่ายๆอ่ะค่ะอย่างเช่นแบบที่ที่แมทวอลลี่ที่สุดก็คือแบบเรื่องล้าในติมเพราะว่าที่เขาตั้งใจทําให้แมทมากเลยค่ะแล้วก็แมทก็ตั้งใจรับผิดชอบหน้าที่ของแมทอย่างดีที่สุดคือแมทก็ทําจนถึงวันที่ มันรู้สึกว่าโอเคมันสามารถส่งมอบงานต่อให้กับคนอื่นได้แล ah ้วอะไรอย่างเงี no. okay. you know Japanese, ้ย no. ค่ะแสดว่าตอนนี้งานที mm ่พ hmm. ี่หนุ่มเขาไม่ได้ดูไม่ค่ะรพี่เนี่ยว่าออกมาจากคนงานกับคนเกษตรใช่เกรงใจพี่เขาต้องให้เขา move on ไงเราก็ต้องออกมาถ้าเราจะไปอยู่แบบหน้าสลอนต่อไปมันก็ไม่ได้ไม่เสียใจหรือเสีดาความสำคัญในตอนไม่เสียใจเลยค่ะไม่เสียใจแล้วก็ไม่เสียดายเพราะว่าพี่ส่งการ ให้แต่สิ่งดีๆกับแมทเสมอมาแมทย,ยังคงยืนยันคำเดิมว่าพี่สงการเป็นฮีโร่สาหรับแมทคือพี่เขาสอนแมทหลายๆอย่างแมทโตขึ้นแมททาธุรกิจเป็นก็เป็นเพราะว่าแมทเรียนรู้จากงานพี่เขาค่ะที่เรา,ท,เราที่เราออกมาพูดพอว่าเขารู้อ่อนเใช่ยคืแบบอยากให้เขาได้เปิดตัวอย่างชัดเจนอะไรเที่ยวอ,ออกมาพูดวันนี้เหรอคะเพราะว่ามีงานค่ะเพราะว่าม <c oughs> ีงานนะคะอยากเกิดก็เกิดมามันก็มันก็ไบรอดนิดนึงนะมัน ความหมายมันถึงไหนยังไงก็ทำอะไรทั้งทีมันก็ต้องวัยลอต้องหวังผลในล่าเออไม่คือแซวเลนคือพี่พี่ย้อนกลับไปอ่านคือแมทเป็นคนแบบว่าแคปชั่นกวนอยู่แล้วแล้วคือวันนั้นมันก็มันมักจะเป็นดวงที่จะทำให้ดิฉันวบยล้ออยู่ตลอดเวลาก็คือแบบใช่อะไรอย่างเงี้ยตามไอ้นั้นเลยค่ะก็คือแบบถ้าคือมันเป็นภาษานักเลงอะ อยากอยากเกิดก็เปิดมาหมายถึงแบบอยากอยากจะตายก็แบบเข้ามาสู้กันอะไรอย่างเงี้ยคือกานไม่ได้เกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นข่าวแบบเวร้างใช่ไหมผู้หญิงคนไหนดิฉันจะโดนฟ้องหรือเปล่าฉันฟ้องคนไปเยอะมากเลยนะฉันจะโดนเอาคืนไหมมอน้ำแดงมอน้ำแดงมอน้ำแดงไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะ เห็นค่ะเห็นอยู่แล้วที่ข่าวดังมากตอนนี้ข่าวกบแมทมากอยากให้กบนะเออเป็นที่มาที่มมาอ๋อใช่ค่ะอันเนี้ยเกี่ยวเพราะว่าแมทน่ะชอบแซลลตัวเอง mm hmm. คือเวลาแมทมีข่าวหรือแมทถูกแบบเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่อยู่กับเพื่อนสนิทเนาะเราก็จะแบบว่าแซล์กันเองอะแซลตัวเองเหมือนที่ผ่านผ่านมาที่แบบอยากจะหยิกมือตัวเองหลายที mm hmm. ก็คือแบบเราเราเป็นคนแบบสนุกสดใสเฮฮา hey ha, อะไรเงี้ยแล้ว คือเพื่อนเขาก็บอกว่าวันนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าวงที่เล่นบนนั้นน่ะเขาจะเล่นแต่เพลงภาษาอังกฤษเราก็คือแบบแซลกันเล่นแล้วก็ยื่นให้เขคาคซึ่งนักดนตรีเขาก็ขำมากๆเพราะว่าคือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่เล่นเพลงภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสนุกสนุกค่ะกับักครนี้พี่แมทครับให้อะไรพี่แมทบ้างแบบที่ทุกคนได้เห็นเลยค่ะในในในส่วนของการที่สงการ แมดก็อาจจะอยากดูว่ามันมาตอนที่จบแล้วหรือว่าระหว่างทางที่ยังขลางขลังอยู่อันนี้ต้องถามพี่เขามันไม่รู้ดีเทลจริงๆฉันได้เห็นข่าวใช่ไหมคะว่ามีการโยงว่ามีมรื่องราวเข้ามมาถึงบ้างก็อย่างที่บอกเลยต้องถามพี่เขาเพราะมุมมองในเรื่องของมือที่สามของแมทกับพี่เขาอาจจะไม่ไม่เหมือนกันหรือเปล่าสำหรับเราวันนี้มุกออนได้รับการสื่อแล้วนะดูเหมือนแต่ครั้งนี้แบบคุณแมดแต่ว่าตอบเรื่องความรักที่สดใสเบอร์ มีมากๆแสดงว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาที่เราเห็นร้างไตแมตต่างๆ่าคือช่วงตับใจคืออขอแก้ตัวนิดนึงเลยไหมคะที่ผ่านมาคือทุกคนจะเข้าใจว่าแบบแมตไปแมตไปไม่มีงานไปอยู่ที่นั่นไปให้พี่สงการเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันต้องขอแบบว่าดีเฟนต์ตัวเองเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเองนิดนึงคือแมตไปอยู่ที่นั่นแมตไม่เคยมันไม่เคยได้รับเงินเดือนหรืออะไรหรือว่าทุกอย่างล้น ร้านไอติมพี่สงการตั้งใจสร้างให้ทุกอย่างค่ะแต่ว่าทุกอย่างในนั้นแมทก็แมทก็มีส่วนร่วมเหมือนกันนะคะก็แม,มทแมทไม่ได้แมทไม่ได้ทิ้งงานละครไปเพื่อเพื่อไปอยู่ที่นั่นแต่มันกลับกันคือหมายความว่าแมทต้องไปอยู่ที่นั่นแล้วมันลําบากในการที่จะต้องเข้ามาทํางานหรือรับงานได้เท่าเดิมแบบนั้นมากกว่าค่ะตอนนี้แมทไปเที่ยวเป็นาต่างประเทศเลยช่วงนั้นเป็นช่วงปักใจ ช่วงนั้นก็คือจริงๆตั้งใจไปเยี่ยมแบบไปเยี่ยมคุณพ่อเพราะว่าไม่ได้เจอมา4ี่ปีแล้วแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าต้องรีบไปเพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้แมทก็กําลังจะมีละครแล้วพอเปิดกล้องแล้วเราจะรู้ตัวว่าเราจะต้องถ่ายยาวๆแล้วเราจะไม่ได้เราจะไม่ได้มีเวลาไปนานขนาดนั้นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องรีบไปว่าความรู้สกตร้อยเปอร์เซ็นต์ขดชื่อไม่เดีใจไม่เสียใจ โอเคมากค่ะน่าะบนหนคเพราะว่ามันเป็นจังหวงเะเอยมีทัีังอะไระอะไรนะคะมีข่าว,วกับพบแล้วไปดูเขาวันนั้นไม่ได้นัดกันบังเอิญเจอจริงๆสามาเลยพอหันไปแบบอุ๊ยคุณพบอยู่กับใครเอ่ยอุ๊ยทิ้งบอมหรือเปล่าทิ้งบอมิงบอมหรือเปล่าขอโทษนะพี่พบไม่มีค่ะไม่มีสุดๆดไปเลยค่ะก็คือการดัดการเลิกกันทำเงี่ยต้องสสงฝ่ย ใช่ใช่ค่ะใช่พอว่าเรากันได้คือมันเป็นดีเทลที่แมทไม่สามารถแบบอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆรวบลัดอะค่ะคือมันเป็นปัญหาสังคมใช่ก็ด้วยค่ะอย่างที่บอกคือเวลาเรามีปัญหาการแล้วเวลาเราคุยกันมันมักจะไม่ถูกแก้อ่ะมันมันมักจะไม่จบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นด้วยความที่ แมทก็เป็นคนแบบยังไงดีเจ้าอารมณ์เจ้าอารมณ์อะไรเงี้ยก็ก็ก็ออกมาโดยที่โดยที่แบบคือจริงๆไม่ได้คาดคิดว่าแบบว่าจะออกมาแล้วออกเลยไม่ไม่ค่ะระหว่างนั้นคุณป๋าหรือว่าพี่สงการก็โทรโทรมาเราเราก็คุยกันปกติแต่ว่าแมทรู้สึกว่าแมท แมดว่าแมดเลือกแล้วว่ามันเป็นความสุขของแมดค่ะก็กลัวใจจริงว่ามุฟออนเป็นวงกลมใช่ไหมคะตอนแรกไม่วงนะไม่วงตอนแรกจะบอกว่าลดราคาลดค่าพี่ของมอตอมาหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงแนึช่วงนันไม่ได้ปินไม่ค่ะพี่เขาก็พี่เขาก็โทรคุยกันปกติเพียงแค่ว่าแมด เดินออกมามันมันไม่มีการงอหรือไม่งอคือคือถ้าจะพูดจริงๆไม่ไม่ไม,ไม่ไม่ไวหน้าพี่เขาพี่เขาก็งอค่ะคุณป๋าก็งอพี่เขาก็งอแต่ว่าแมทก็ไม่ได้งอนแบบนั้นว่าแบบฉันไม่ไปฉันไม่กลับอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ค่อยๆค,ค,คิดทบทวนตัวเราว่าแบบนี้เราโอเคแล้วสุดท้ายแล,แล้วเรารู้สึกว่าแบบนี้เราโอเคแล้วแล้วมันคือความสุขของแมทจริงๆค่ะถ้าอยู่คนเดียวกาย่ะประมาณหล แต่เรื่องอย่างเรื่องคอมเมนต์มันก็อยู่กับแมนมาโดยตลอดมัแต่เปิดตัวจนมันมีกลิ่ตัวเลยแมทอาจจะมีกับคนโอเคกับคนที่แบบอาจจะขออนุญาตซัมเปอรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเออได้ค่ะได้แมทรับได้ทุกอย่างอยู่แล้วค่ะแมทรับมาตลอดแล้วแมทก็จะรับต่อไปค่ะแล้วก็มีความเป็นทีมแมทกลับมาเป็นทีมแมทเยอะเลยเหมือนกันอะไรนะคนที่เ,<ร>เป็นแบบทีมแมทคนลั้งใจเราคนสปอร์ตเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยอ่า ขอบคุณค่ะล้ววันพัชก่อนใช่ไหมคะเื่อคะเรื่องจะเรียกครกไหมคะพูดจริงๆนะแมทรู้สึกเหมือนแมทเป็นดาราแล้วตอนนี้คือแมทรู้สึกแบบอแมทแบว่าคือแมทไม่เคยคิดเลยว่าแมทจะแบบมีความหวั่นใจนิดๆในการที่จะแบบเริ่มกับใครหรือคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความแบบว่าเพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาแมทก็คือทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจสุดๆไปเลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะแล้ว ก็มีความแบบว่านิดนึงอะกลัวกลัวนิดนึงแล้วก็เข็ดใช่ไมคะไม่เข็ดค่ะไม่เข็ดไม่เข็ดแต่ก็วันวันที่จะเริ่มอะไรอย่างเงี้ยอจะต้องใช้เวลาก่อนในการเยาวยต้องก็ได้ค่ะไม่ไม่อยากไม่อยากจะบอกว่าใช้เวลาเดี๋ยวไม่มีใครเข้ามามาเมื่อไหร่ก็มาใจยังไม่อดเดิมอย่างนี้ใช่ไหมฝากด้วยนะคะแต่ว่าละครมาแน่ มาแน่ค่ะนี่คือคิดถึงตรงนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยคอนโทรลหรือแบบคอนหลังมาแน่ๆค่ะมาแน่ๆครั้งนี้ไม่ไม่หลอกแล้วค่ะครั้งนี้ไม่ไม่ปอนไม่หลอกแล้วค่ะไม่ไม่ไม่ถอนแล้วค่ะขอโทษด้วยนะคะไม่ล้กลับมาทั้งทีบทต้องเป็นยังไงบทก็โอเคนะแมทได้อ่านไปประมาณ5ตอนแล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเนี่ยแหละคนน่าจะแบบชอบค่ะจะได้เขาเรียกว่าอะไรชั้นเจนเมื่อไหร่ช่วงเดือนไหน สักเดือนหน้าสักเดือนพฤษภาค่ะสักเดือนพฤษภาตอนนี้อยู่ในช่วงเตรียมงานค่ะแล้วก็แล้วก็ฝากแฟนไหมคะได้ได้แมทคุยเดินกลับมาแล้วอ้าทุกคนพูดแบบนี้ค่ะแมทก็ไม่รู้ตัวเลยว่าที่ผ่านมาแมทแบบเกรงสุดๆไปเลยค่ะตอนนี้ตอนนี้แมทก็แมทก็อย่างที่บอกว่าสำหรับใครที่เป็นห่วงอะค่ะอยากจะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าแมท แมทโอเคมากๆเลยค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาแบบก็ไม่มีอะไรต้องเสียใจพี่เขาน่ารักแล้วก็ดูแลแมทดีครอบครัวพี่ๆเขารักแมทแล้วแมทก็รักแล้วก็เคารพครอบครัวพี่ๆเขาถ,ถึงทุกวันนี้แมทก็ยังคงเคารพที่สงการแล้วก็พร้อมที่จะเป็นกําลังใจแล้วก็เป็นห่วงเสมอขอให้พี่เขาใช้ชีวิตได้อย่างดีเพราะว่าทุกคนแบบสมควรที่จะได้รับความสุขอะค่ะ แล้วก็ฝากฝากงานด้วยนะคะวันที่2พฤษภานนี้จะมี MV ของพี่บอนนาดนนะคะแมทก็จะเล่น MV นี้ด้วยฝากฝากตามยอดวิวด้วยนะคะ